โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม CarX Drift Racing online ชื่อเกมมันจะยาวไปไหนวะเนี่ยก็มีหลายคนนะครับทักมาหาผมนะครับพี่ทำไงพี่ทำมีเงินหลายล้านจังเลยพี่หาเงินยังไงพี่นะพี่โกงเอาหรือเปล่าพี่ <laughs> มันหาตรงพี่โกงหรือเปล่านี่แหละโอเคเดี๋ยวผมจะสอนแล้วกันนะครับวิธีการหาเงินนะครับไม่ยากครับไม่ยากเพียงแค่คุณมาตรงนี้ครับ Time Attack นะครับผม Time Attack นะฮะเรากดเข้าไปแล้วนะครับเราไปซื้อ DLC ก่อนนะซื้อ DLC ด่านนี้ด่าน West Coast Arena อะไรเนี่ยนะอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็กดเข้าไปเลยครับไม่ต้องรออะไรครับผมลืมบอกว่าแต่งรถไม่ต้องแต่ง drift มานะให้แต่งรถแบบว่าเป็น Racing มานะครับยิ่งเป็นรถขับสียิ่งดีนะครับผมแล้วก็ไปเลยครับวิ่งเข้าเส้นชัยให้ได้เร็วที่สุดครับผมยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งได้เงินเยอะเท่านั้นนะครับไปไปเดี๋ยวจะแหกโค้งแหกโค้งไปครับตรงนี้มีเนินนะครับระวังด้วยนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะหลุดไปตรงนู้นได้นะครับแล้วมันก็จะทำให้เสียเวลาด้วยนะฮะเนี่ยเราก็ขับไปพยายามขับไปให้ได้เร็วที่สุดครับไม่จำเป็นต้อง drift ก็ได้นะเน้นความเร็วครับสนามนี้โอเคครับเมื่อเราเข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมฮะดูเงินที่ได้คือ 200,000 นะครับเวลาที่ใช้แค่20 วิเอง20 วินาทีนะครับได้ 200,000 ครับแข่ง 10 ครั้งก็ 2 ล้านครับผมมีเงินเอาไปแต่งรถได้สบายๆเลยนะครับแค่นี้เองนะครับผมง่ายๆเอาละมีคนขอมาเยอะเลยนะครับเรื่องกับเรื่องกระบะซิ่งเนี่ยผมก็ไปลองหาดูแล้วก็มีเยอะมากมายเลยนะครับแต่ผมชอบอันนี้มากกว่าเดี๋ยวขอไปเลือกรถก่อนเป็น mod อีกแล้วครับผมนี่ mod ลงทับเลเวน RV8 นะครับนี่เป็นไงฮะ กระบะซิ่งไทยแลนด์ทุกคนน่าจะถูกใจกันน่าดูเลยนะครับนะแม็กก็แม็กลายยอดนิยมอีกแล้วนะครับผม <laughs> ล้อล้นๆหน่อยนะครับฝากระโปรงดำด้วยนะครับเป็นไงประตูก็ดำด้วยนะครับดูล้อล้นเยอะจังเลยเนี่ยน่าจะถูกใจสายกระบะซิ่งนะครับผมวันนี้อยู่กับ mod นะครับ GMC Syclone นะครับผมถ้าเป็นบ้านเรานี่ก็น่าจะคล้ายๆกับรถเก่าๆอ่ะรถอะไรมิตซูอ่ะมิตซูไซโคลนมั้ยผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับผมทางด้านซ้ายนะครับผมก็แต่งนะครับเป็นสติกเกอร์นะฮะ yamatum O นี่ครับผมทางด้านขวาก็แต่งเป็นสติกเกอร์กรุ๊ปนะครับใส่ไปหลายๆแบรนด์นะครับผมมีแบรนด์โยโรไทด้วยนะครับน่าจะเป็นแบรนด์ลูกของโตโยไทนะทุกคน <laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะเรามากับธีมรถขาวล้อเขียวนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ล้อก็แบบว่าแบะๆนิดนึงนะครับอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมเอาล่ะไม่รีรอครับคันนี้นี่ผมจูนมาแล้วเรียบร้อยนี่ครับเครื่องยนต์นี่แบบว่าแรงพอสมควรนะครับ878 แรงม้านะครับผม torque อยู่ที่ 147 นิวตันเมตรนะครับผม คันนี้ top speed วิ่งได้250นะฮะ รถ drift รถ drift เราก็ไม่ต้องไปเอาอะไรให้มันถึง 300 เหมือนรถตู้หรอกนะ <laughs> ไม่มีสนามวิ่งถึงสักทีนะฮะ ก็ยางนะครับผม เอาล้อก่อน ล้อผมใส่เป็นแม็ก 19 นะครับ ถ้าใส่แม็กใหญ่กว่านี้ผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับผม ขนาดหน้ายางครับผมใส่ 325 นะครับผม ใหญ่ๆเลยนะ ตามสไตล์กระบะซิ่งนะครับผม ประมาณนี้ ล้อก็ยืดๆหน่อย มันยืดไปปะวะ ผมว่ามันยืดไปมันจะน่าเกลียดนะทุกคน เอาเข้ามานิดนึงดิ เออ ประมาณนี้ ข้างหน้าด้วย ข้างหน้าผมว่ามันยืดไป <laughs> มันจะน่าเกลียดเกินไป เออ หุบ หุบ หุบเข้ามานิดนึง โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลอง sample กันสักหนึ่งรอบนะครับ ไปห้องออนไลน์นี่แหละทุกคน คนเยอะดี คนยิ่งเยอะยิ่งมัน มา ตอนนี้เราก็มาอยู่กับด่านบนเขานะครับ ซึ่งบนเขานี่ก็จะให้อารมณ์เหมือนกับว่าอยู่บนเขาอากินะอะไรอย่างนั้นนะ <laughs> เราจะไปส่งเต้าหู้กันนะครับผม ทาคุมิเปลี่ยนรถแล้ว ทาคุมิไม่ใช่ AE86 ครับ ทาคุมิใช้ MG เอ้ย GMC Syclone นะครับผม นี่ดู โอ้โห เป็นไง พ่นควันดำด้วย <laughs> โคตรโหด โคตรโหด ไปไปรีบลงเขากันนะ นี่เป็นไง โอ้ เฟี้ยวฟ้าว ไปครับ เราอยู่กับคอนเซปต์นะฮะ รถขาวล้อเขียว ไปเว้ย ไปเว้ย ยาวไป ยาวไป หลายคนถามว่าพี่อั๋นผม drift ยากจังเลย มันไม่ smooth เลยให้มาตรงนี้ทุกคน ไปที่ setting control นะครับ แล้วก็ไปที่ advanced setting นะครับ แล้วก็มาปรับตัว assist นะครับ ให้มัน on เข้าไว้นะ มันจะทำให้เลี้ยว smooth ขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียคือเวลามัน over เนี่ย มันจะไม่ให้เรา over ครับ มันก็จะหักล้อเกินที่แบบว่าเราต้องการอ่ะ มันก็จะทำให้ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็ทำให้เลี้ยวดีขึ้นนะฮะ smooth ขึ้นว่างั้นเถอะนะครับผม ไปไปลงเขาลงเขานี่ drift ลงเขาครับ เจ๋ยาวไปฮะ เสียงเหมือนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ทาคุมิเปลี่ยนรถแล้วนะครับผม ภาคล่าสุดนี่อะไรนะ AE86 พังใช่ไหม ทาคุมิบอกไม่ขับแล้ว86อ่ะ ขับคันนี้ดีกว่า ส่งได้เยอะดี อุ้ย sorry ครับพี่ เซิร์ฟนี่มันชนกันได้นี่หว่า <laughs> อุ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนหลบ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 โอ้โหเราคิดว่ามันชนกันไม่ได้เราก็เลยแบบ ไม่ได้เบรกอะ <laughs> ไม่ได้หลบเขา <laughs> ปรากฏว่าชนเต็มๆเลยฮะ นี่ไปส่งเต้าหู้กัน อุ้ย เกือบชนกันแล้วไหมล่ะ อุ้ย <laughs> ผมไม่รู้จะหลบไปทางไหนเลยวะทุกคนนะ เราไป drift สวนเลนเขาด้วยฮะ รู้สึกว่าควันยางมันจะตาม อุ้ย sorry <laughs> ผมย้ายห้องก่อนดีกว่าผมว่าไปห้องที่มันชนกันไม่ได้น่าจะ work กว่านะครับ มาย้ายห้องย้ายห้อง มาอยู่ห้องนี้ดีกว่า ห้องนี้ชนกันไม่ได้ครับผมสบายๆฮะ ไปครับยิงยาวโอ้โหพี่แกเล่นไต่ขอบเลยว่ะ <laughs> ไปครับกระบะซิ่งไทยแลนด์นะ ดูควันมันตามรถเรามาช้านิดนึงนะครับผม นี่มองไปข้างหลังดิ ควันนี่ดำเลยนะ กระบะซิ่งควันดำมาทุกคนนะ น่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับผม ปึ๊บนี่ ยาวไปยาวไป drift 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว ไปไว้ไปไว้ไปไว้ ตามเข้าไปครับตามเข้าไปครับ อ๋อนั่นนั่นนั่น ฮึบชวบนี่ ไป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  เฮ้ยบาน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  ต้องเบรกนิดนึง เอาโค้งแรงเกินไปครับ ดึงเบรกมือครับเอียด drift ต่อ โคตร smooth เลย <laughs> โคตร smooth เลยเนี่ยไอ้ตรงนี้มีที่ให้เหินด้วย เดี๋ยวเราไปเหินกันเดี๋ยวเราไปเหินกัน เราต้องเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้ไปเหินกันครับผม นี่เหินตาม R34 ไปเลย สวัสดีพี่ไปด้วยยี่ฮู <laughs> โอ้บินกันเลยทีเดียวนะ นี่มา map นี้ดีกว่า Spring Stone นะครับ เป็น map ที่ดีนะมีที่แบบว่ากว้างๆให้เราแบบว่า drift แข่งกันด้วยนะครับ เฮ้ยเขามีท้าแข่งกันด้วยว่ะทุกคน แข่ง drift แข่ง drift เราลงทะเบียนไปเลยครับ มา 2 1 go ไปครับผม drift tandem ครับ โอ้โห โอ้ พี่แกเบียดเราอะ อะไรวะตาเรา drift บ้างนะครับผมพี่แกเบียดเราสักคว่ำเลยอะ ไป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 โอ้โหมองไม่เห็นทางเลย <laughs> มองไม่เห็นทางจริงว่ะ โอ้คนที่เขาแบบว่าเป็นนัก drift อาชีพนี่ก็คือว่าเก่งมากนะทุกคนนะ คือแบบจะมองยังไงให้เห็นทางอะที่ดูดิ ไปเว้ย โอ้โหแพ้สิครับจะเหลือหรือ <laughs> เอ้า yamatum ชนะเฉย <laughs> เอาคืออะไรเอา yamatum ชนะเฉยอะ อะไรวะ <laughs> งงไหมผมนี่ยังงงอยู่เนี่ย งงอยู่เหมือนกัน สงสัยเขานับตรงที่ว่าผมโดนชนมั้งผมก็เลยชนะไปอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมว่าคิดว่า เดี๋ยวผมพยายามหากลุ่มก่อนนะ ไป drift ตามเข้าไปครับ ทำไมพวกแก drift กันเร็วจังเลยเนี่ย นี่เราเหยียบสุดตีนแล้วยังตามไม่ทัน <laughs> โอ้โหควันเยอะจริงครับผม ไป drift ในชีวิตจริงนี่คือแบบ ยางอะเศษยางอะเต็มตัวเลยนะทุกคนนะ แต่ว่ามันเต็มสนามไปหมดอะ ด้วยความที่ว่ามันแบบเผายางมันโดนเผาอะเนาะ แบบเต็มไปหมดเลย ไปโอ้ใจเย็น ไปครับโอ้โหผมชอบมากเลยว่ะ drift แบบเป็นกลุ่มๆแบบนี้เนี่ย ฮะอย่าไป อาจจะตามเขาไม่ค่อยทันนะครับแต่ก็พอได้อยู่ เย้ ตามเข้าไปครับตามเข้าไป นี่อันนี้มุมมองภายในรถนะครับผมนี่ เย้ เว้ยจะอ้วกว่ามุมมองภายในรถเนี่ย <laughs> ไม่ถนัดเลยอะ มุมมองภายในรถ เย้ ไปไว้ไปไว้ไปไว้ อาจจะไม่ได้ลายที่ถูกต้องหรอกนะแต่ก็มันอยู่ครับ เย้อย่าไปอย่าไป โอ้โหรถพี่แก drift กันแบบว่า แรงจริงๆครับ drift กันเร็วมากอ่ะนี่ผมว่าผม drift 130นี่ผมน่าจะตามทันนะ แต่ตามไม่ทันว่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไป test ดูกัน ว่า รถคันนี้เร็วแรงขนาดไหนนะครับ 3 2 1 go สับ2ครับสับ3ครับ ไปฮะยิงยาวครับสับ4ครับ200กว่านะครับผมสับ5ครับทางสุดก่อน ตูมเรียบร้อยสับ5ครับ200กว่า240 250 270สับเกียร์6ครับ280 290 295 96 97 98 99 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ แรงจัดประหลัดบอก แรงเวอร์วังมาก <laughs> burn ยางโชว์ดีกว่า นี่ burn ยางโชว์ครับ burn ยางโชว์ อ๋อ ดำเมี่ยมเลยว่ะ โดนัทได้ไหม อ๋อ เนี่ยมันเลี้ยวให้เราเองอะ <laughs> จริงๆตัวช่วยมันก็ช่วยทำให้ขับ smooth ดีนะแต่ว่า บางโค้งอ่ะเนี่ยมันก็ under ให้ตลอดเลยเอ้ยมันก็แบบ มันเลี้ยวให้เราเองตลอดเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน drift โชว์ drift โชว์โอ้โหแคบแคบแคบ อุ้ยรอดได้ไงวะเฮ้ย รอดได้ไงอ่ะ นี่แล้วก็มาชนข้างนอกต่อ ไป let's go ผมว่าเรามาแต่งรถเพิ่มดีกว่าทุกคน ไหนๆก็ไหนๆละ bumper นี่มีให้เปลี่ยนนะครับ เป็นอะไรเนี่ยถอดเหรอ <laughs> ถอด bumper ออกนะฮะ อันที่2ใส่เหมือนเดิมอันที่3นี่เพิ่มลิ้นมานะครับผมอันนี้ขนาดล้อวิใส่ล้อใหญ่ดีไหมใหญ่เกินอ่ะหรือจะใส่ล้อเล็กๆดี เฮ้ยได้อยู่ <laughs> อันนี้มันอะไรเนี่ยอันนี้มันรถง่อยแดกเลยครับผมทุกคน <laughs> Roll bar roll bar อันนี้อะไรสปอยเลอร์นะครับผม สปอยเลอร์ก็มีเนี่ย <laughs> เอ้ยได้ว่ะทุกคน เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งเดี๋ยวไป dyno ต่อเลยเฮ้ยนี่มันรถเรื่องอะไรเนี่ย เอ้ยดูไม่เหมือนรถเลยวะ <laughs> เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ล้อมอไซค์เลยไหม <laughs> โคตรแนวโคตรแนว โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ทุกคน <laughs> รอยื่นๆออกมาหน่อยครับ นะรอยื่นๆ <laughs> เดี๋ยวล้อมันหลุดออกจากรถแล้ว เอาขับเข้าไปใหม่ ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวมันจะดูน่าเกลียดเกินไปนะใส่โปรไฟล์ใหญ่ๆหน่อย <laughs> ให้มันดูเหมือนล้อหน่อยนะครับผมนี่ <laughs> ตอนนี้เราก็เปลี่ยนล้อแล้วนะครับผมอุ๊ยรู้สึกว่ายางน่าจะอ่อนเกินไปนะครับเดี๋ยวขอเติมลมนิดนึงนะฮะ โอเคเติมลมหน่อย <laughs> ยางหลังอ่อนๆนะผมเดี๋ยวเราไป test drive กันดูฮะ จังหวะนี้ รถปริโอมาแล้วครับผม นี่ตอนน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 อน <laughs> เฮ้ย เฮ้ยไปได้ว่ะเฮ้ยมันวิ่งได้ว่ะทุกคน <laughs> เออ ดูยางหน้ามันเหมือนจะหลุดออกจากล้อแล้วเนี่ยทุกคนนะ แน่นอน <laughs> เฮ้ยมันวิ่งได้ว่ะเออเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่เออนั่น ชีวิตจริงมีใครแบบไปแต่งรถอย่างนี้มั้งวะเนี่ย <laughs> ผมว่ายางมันอ่อนไปนะ ยางอาจจะต้องแข็งกว่านี้นิดนึงนะครับ ล้อมันเล็กไง โอ้ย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  ดิฟได้อยู่ไอ้ดูรถผมซะก่อน รถผมนี่รถ ส่งเต้าหู้ ไปครับ เอี๊ยดนี่ดิฟดิฟ โชว์หน่อยโชว์หน่อยอาเจออาเจอ <laughs> ได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย ไปครับอย่าไป นอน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  เห็นอย่างนี้ดิฟได้เนี่ยนะ ทำเป็นเล่นไป <laughs> อย่าไปครับอย่าไปครับ นี่ yamatum O จัดให้ครับ นี่ล้อโคตรเล็กเลยทีเดียว ดึงเบรกมือสไลด์ มาครับนี่ โอ้มีแต่รถแรงๆเลยว่ะเอาจริงๆรถเราก็แรงนะแต่พอใส่ล้อนี้มาเหมือนรถมันไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่เลย <laughs> ว้าย sorry ไปครับไปครับ จังหวะนี้ครับดิฟโชว์ดิฟโชว์ นี่ มีคนตามเรามาว่ะมีคนตามเรามาว่ะ โอเค นี่เฮ้ยมีคน tandem มีคน tandem โอ้ยแบบนี้เขาเรียกไม่เรียก tandem แล้วเขาเรียกแซง <laughs> เราไปตามใครไม่ได้เลยครับผม ล้อมันเล็กเกินไปนะ นี่มันรถปาริโอแดกหา ยาฮู อุ้ยอุ้ยอุ้ย sorry sorry โอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again บ๊ายบายครับ นี่เรามาที่วน86คันนี้ดีกว่า นอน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  เอาเฮ้ยรถมันกระพริบได้ว่ะ